คุณผู้ชมคะบอกเลยว่าชาวเน็ตเขมรเอาอีกแล้วค่ะ เคลมอีกแล้วคุณผู้ชมคะคราวนี้ลามมาถึงรายการทีวีแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าลามมาถึงรายการมาสเตอร์เชฟประเทศไทยค่ะ อ้างว่าเนี่ยกัมพูชาคิดค้นรายการนี้ขึ้นมาไทยไปขโมยมาอ้างแบบนี้ค่ะเรียกได้ว่าดราม่า Cambodia นะคะมาอีกแล้วค่ะ ล่าสุดในโลกออนไลน์เนี่ยถกกันสนั่นเลยคุณผู้ชมคะเพราะว่าชาวเน็ตกัมพูชาเนี่ยออกมาพูดถึงรายการ มาสเตอร์เชฟไทยแลนด์ ค่ะหรือว่ามาสเตอร์เชฟประเทศไทยนะคะพร้อมกับมีการโพสต์ค่ะบอกว่าทาง มาสเตอร์เชฟ ประเทศไทยเนี่ย เหมือนมีการไปก๊อปปี้รายการมาจาก มาสเตอร์เชฟกัมพูชาเลยนะอย่างเงี้ยนะคะจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นค่ะในโลกออนไลน์นะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามชาวเน็ตไทยเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่ารู้หรือเปล่าไอรายการเนี้ยเอาจริงๆแล้วนะคือมันต้องซื้อลิขสิทธิ์กันมาไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆมาว่าเราไปขโมยของเขาทั้งไทยแล้วก็เขมรเองเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์รายการนี้มาด้วยกันทั้งนั้นเพราะว่าต้นกำเนิดเนี่ยมาจากต่างประเทศนะคะซึ่งต้องบอกว่าในกระแสโลกออนไลน์ในช่วงนี้ค่ะก็ มีดราม่าระหว่างเขมรกับไทยให้เห็นอยู่เป็นประจำนะคะไล่ตั้งแต่กุนขแมร์มาละกับมวยไทยนะคะลามไปจนถึงเรื่องใหญ่เลยอย่างลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกม 2023 ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าทางกัมพูชาเองนะคะเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์กับประเทศไทยเนี่ยมากกว่า 800,000 เหรียญสหรัฐค่ะซึ่ง มันทำไมคะมันแพงที่สุดในบรรดาชาติอาเซียนทั้งหมดเลยค่ะแล้วถือว่าเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์มหกรรมกีฬาซีเกมด้วยนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเอากันขนาดนี้เลยค่ะโดยต้องบอกว่าในกลุ่มนะคะ Amazing Thai Culture Influence on Cambodia ค่ะมีการโพสต์ Facebook ของชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะซึ่งเป็นชาวกัมพูชาค่ะเขาโพสต์เกี่ยวกับเป็นภาพรายการ มาสเตอร์เชฟ ประเทศไทยนะเทียบกับ มาสเตอร์เชฟ กัมพูชาค่ะพร้อมกับมีการเขียนข้อความแปลเป็นภาษาไทยนะคะประมาณว่า ทำไมประเทศไทยถึงชอบขโมยรายการทีวีของเราในเมื่อกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่คิดค้นมันขึ้นมาคนไทยไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้แล้วคนไทยไม่สามารถมาขโมยพวกเราไปได้เหมือนโจรเหมือนกัน มาสเตอร์เชฟกัมพูชาซึ่งจากไอ้โพสต์ดังกล่าวนี่เลยค่ะทำให้ชาวโซเชียลของไทยเนี่ยพากันเข้าไปคอมเมนต์นะคะว่าเอาจริงๆเนี่ยเขาเรียกลิขสิทธิ์ครับทั้งไทยแล้วก็เขมรเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาทั้งนั้นเรากำลังเจอการเสี่ยมให้2ประเทศนี้เนี่ยมีเรื่องกันแล้วล่ะไอ้เฟซนี้เนี่ยมันมีเรื่องแบบนี้เข้ามาทุกวันเลยโลกทั้งโลกเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าไอ้รายการนี้มันต้องซื้อลิขสิทธิ์รายการมาต้นฉบับมันเป็นของฝรั่ง อย่าเห็นว่าเรื่องแค่นี้เป็นเรื่องขำๆนะนี่มันเป็นเรียกได้ว่ารายการตลกร้ายมันเป็นตลกร้ายชัดๆเลยปล่อยให้ประชาชนของเขมรเนี่ยอยู่ในโลกของจินตนาการแล้วการเพ้อฝันต่อไปเองค่ะเรียกได้ว่ามโนนะคะเริ่มจาก1ไป2จาก2ไป3เรียกว่าลามไปเรื่อยๆแล้วค่ะ